สำหรับเพื่อนๆที่มา
ในนามของเพื่อนคณะนิติศาสตร์
ครับที่
มหาวิทยาลัยพายัพ
วันแล้วก็ ครับ
2535 ก็ขอทำคลิปนี้
ของผู้ใหญ่
ให้กับ
ท่านเลย
เพื่อนของ วันทุกคนที่
รัฐมนตรี สำนักงานอัยการ
ไม่ได้มาร่วมทำบุญ ให้กับวันในวัน
สมศักดิ์คุณระเบียบพงษ์พัฒน์นั่นพวงหรีดของพวกเรานะ
เสาร์ที่ 30
เพื่อนนิติศาสตร์
กรกฎาคม 2559
สำนักงานอัยการ
ก็ขอทำคลิป ไว้ให้เพื่อนๆได้
แล้วก็เขาก็มี
ส่งใจมาหาวันด้วย
พวงหรีด นี่คุณพ่อของวันนี่คุณพ่อของวัน
นี่คุณพ่อ
พวกเรามาแสดงความเสียใจด้วยครับ
ของวันนะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจด้วย
แล้วก็
แล้วก็
สามีใช่ไหมครับ
นี่คือ
วันนี้สามีของวันครับจะถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆที่เชียงใหม่ครับ
สามี ของวัน
เพื่อนพายัพ
นะครับ ซึ่งเป็นอัยการ
นี่สามีของวันนะครับนี่ก็พวงหรีดที่เขามาแสดงความเสียใจ
นี่ก็เป็นหลีดต่างๆที่
ด้วย เนี่ย
ทุกคนที่ได้ร่วมงาน
ความสำเร็จเสียดาย
ก็ได้ส่ง
แล้วก็รองปลัดกระทรวง
มาแสดงความเสียใจ
สมศักดิ์
กับการจากไปของ วันด้วย
แต่วันนี้ พวกเราจะเป็น
นี่เป็นช่วงเย็น
เจ้าภาพเนาะ นี่ก็เป็นสถาน
ก่อนที่ พิธีจะเริ่มขึ้น
การชัย
นะครับ ก็ประมาณ
นะ ของทัพบกด้วย
18 นาฬิกา คุณพ่อก็ยังเศร้านะครับ แต่ว่าก็
เดี๋ยวก็รอเพื่อนๆมา
เก็บความรู้สึกเนาะลูกผู้ชายนะครับ
ปลัดกระทรวง ท่านมาลีวงศ์
คุณพ่อวันอายุ 65 นะครับ ก็มาต้อนรับแขกเหรื่อ นี่ก็หลีดของรุ่นน้อง
ก็เป็น ของนิติน้องนิติ
นิติ พายัพ
รุ่น36
36 นะครับ นี่ก็เป็นป้าย บอกว่าใครเป็นเจ้าภาพบ้างนะครับ ของ คณะนิติศาสตร์พายัพศิษย์ของเราเนี่ย นี่ซันครับซัน แล้วก็ด้าก็มาร่วมฟังสวดด้วยซัน หน้าตาไม่เปลี่ยนเลยนี่ด้าเป็นคุณแม่ นี่ท่านพินิจจารุสมบัติแล้วก็นั่งกับท่านอัยการซึ่งเป็นประธาน พระสงฆ์ก็มาถึงนะครับ ก็เริ่มที่จะ สวดพระอภิธรรมประธานก็กล่าวจุดเทียน เริ่มรับศีลนะครับ ขอให้ดวงวิญญาณของวันได้รับรู้ไว้ด้วย เพื่อนๆจากเชียงใหม่นะครับก็คุยกันทางไลน์ ส่งเงินโอนมาที่ตูม แล้วก็ด้าตุ้มก็ช่วยกันรับผิดชอบอ่ะกัปตันต๊อกมา กัปตันต๊อกแล้วก็ ว่าที่ผู้พิพากษาศาลปกครอง พ่อหลวงเสกสิทธิ์เดี๋ยวอีกหน่อยเรียกพ่อหลวงไม่ได้ละ ท่านเสกนะครับ ก็ คุณพ่อคุณแม่ของวันนะฮะ ท่านนั้น นี่ก็น้องสาวของวันแขกเรือ ที่นั่งอยู่ด้านนอกกัปตันต๊อก นั่งอยู่ด้านนอก
ซันมาละ
อันนี้ก็เป็นการที่ร่วมจะถวายสังฆทานนะครับน้องสาวของวันก็ นำ สังฆทาน จดให้เราได้ร่วมทำบุญ ตุ้มอัยการตุ้มท่านตุ้ม เพื่อน นี่ก็สามีของวันนะครับก็ขอแสดงความเสียใจด้วย กัปตันต๊อก ก็เดินเข้ามานั่งสวดมนต์หลังจาก สวดอภิธรรม สองจบนะแล้วก็เข้ามา ร่วมทำบุญ จริงๆเราควรจะได้เจอในแบบ มีความสุขมากกว่านี้นะครับแต่เราไม่สามารถจะฝืน กฎธรรมชาติได้เราก็ ในฐานะเพื่อนฝูงก็มา แสดงความ เสียใจแล้วก็ให้กำลังใจ กับ ครอบครัวของวันเนี่ยตุ้มก็เป็นแม่งานเลย ช่วยเหลือเขียนประวัตินะเขียนประวัติ ในก็จะมีการ พระราชทานเพลิงศพ ในวันอังคารที่
พวกเรา
5 สิงหาคม 17 นาฬิกาครับ
มีซันตุ้ม ด้า
เพื่อนฝูงท่านใดว่างก็
เสกแล้วก็ต๊อก มาร่วมทำบุญนะ
เรียนเชิญ
ใครไม่มาก็ส่งใจมานะครับ
ส่งวันเป็นครั้งสุดท้าย ผมก็รับหน้าที่ช่วยถ่ายรูปนะครับช่วยถ่ายรูปแล้วก็ ทำคลิปไว้ให้เพื่อนๆได้มาดูกัน มาส่งใจกัน หลังจากพระสงฆ์สวดอภิธรรมเสร็จนะครับก็
นี่ ตุ้มบอกว่าตุ้ม
ถวาย
กับซันบอกไม่เจอกันเลย17 ปี
สังฆทาน
แต่นี่เรียนธุรกิจบัณฑิตด้วยกันใช่ไหม
ภิกษุสงฆ์ ทุกคนก็ ร่วมใจถวายแล้วก็พระสงฆ์ ท่านก็ได้
เอาเรียนกันเล็ก
เตรียมที่จะบังสกุล
แล้วต๊อกกับตุ้มนี่ไม่เจอกี่ปี ก็ มีได้คน เพื่อนๆมีได้คนนะ
เป็นหน้าอุทิศส่วนกุศลให้กับวันครับ
ถ้าไปทำเรื่องสอบ
เราคณะนิติศาสตร์ 2535 และก็ทุกคนก็ร่วมกัน
เป็นท่านทั้งสี่ถือผ้าสบง ถือผ้าสบงครับกล่าวคำทอดผ้าบังสุกุลกันก่อนเลยนะครับ พร้อมแล้วนึกตามเลยนะครับนามรูปังอนิจจัง นามรูปังทุกขังนามรูปังอนัตตาเชิญท่านจบผ้าระหว่างไป
คุณพ่อของวันครับ กับคุณแม่แล้วก็ญาติๆที่มาจาก ลำปางนะครับ จะนั่งอยู่ด้านนอก คุณพ่อวันก็ ท่านก็เข้มแข็งนะ วันแรกก็น้ำตาซึมๆนะครับผมนั่งอยู่ข้างหลัง คุณแม่ พ่อของวัน พยายามเข้าไปคุยกับท่าน แล้วก็คุยเป็นภาษาเหนือ ครับท่านจะได้ มีความเป็นลูกหลานนะครับ เป็นเพื่อนของวัน จากนั้น เราก็พระสงฆ์ ให้พรเสร็จแล้วคนก็ทยอยกลับนะครับ นี่หนูส้มกับหนูเล็กก็มาด้วยนะฮะ เราก็ไม่ได้เจอกันนาน แล้วก็ เพื่อนเราที่มาภายหลังก็เข้ามา
เชิญทุกท่านตามครับอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ
เคารพ ดวงวิญญาณของ วัน เดี๋ยวก็จะได้ ถ่ายรูปร่วมกัน ครับ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
ซันก็จุดธูปให้กับ เสก
สังฆังนะมามิ
ต๊อก ด้า ส้มหนูเล็ก
อ๋อน้ำเหมือนเรายังไม่ได้เอาไปเท
คนก็ทยอยเข้ามานะครับก็ถ่ายรูปตรงเนี้ย แล้วก็จะมีการถ่ายรูปกับวันไว้เป็นที่ระลึก เสร็จแล้ว ขอบคุณครับ
รูปเนี้ยวันสวยมากเลย วันจันทร์ บิ๊กกับแจ่มมา ตอนเย็นนะ มาวันอังคารเลย อะไรอยู่แถวไหนมันมาทางนี้ล่ะ
ผมอยู่พระรามเก้า แล้วก็ริมตรง
อ๋อคนละทางที่อยู่อนุสาวรีย์ไทย